สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNK28Chanel นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับครับ part นี้ผมก็จะพาลงเซิร์ฟเลือดกันนะฮะมาลงกับเซิร์ฟเลือดกับน้องๆนะครับเซิร์ฟเลือดก็เป็นเซิร์ฟที่ฟาร์มค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ ฟาร์มแป๊บเดียวนะครับแร่เพียบเลยนะฮะบอกเลยว่าเซิร์ฟเลือดนี้น่าจะเดือดพอพอควรเลยนะครับแล้วเหมือนว่ามันเป็นเซิร์ฟที่ใช้เวลาไม่นานนะครับน่าจะ หกเจ็ด วันเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวผมไล่ฟาร์มนะครับแล้วก็เดี๋ยวนัดกับน้องอีกทีนะครับว่าจะไปสร้างบ้านกันตรงไหนนะครับ โอเคตอนนี้ก็มาสร้างบ้านอยู่แถวๆโซนด้านล่างนะของ map นะครับ อันนี้ก็คือน้องเคกับน้องปอนก็เข้ามานะครับก็คือเดี๋ยวไปไล่ฟาร์มด้วยกันนะฮะ นี่น้องปอนก็ฟาร์มแร่มาแล้วนะครับ แร่ค่อนข้างจะหาง่ายเลยนะครับแถวนี้ โอเคอย่างแรกเราต้องไปหาฟาร์มพวกถังแล้วก็อาวุธก่อนด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไป ทำแคมป์เอาภารกิจเอาชุบก่อนแล้วกันนะครับ ออกทางไหนแล้วเนี่ย เอาไม่มีประตูนะฮะ โอเค จะปิดรูไว้ก่อนอันนี้น้องก็ทำเป็นสี่บล็อกเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เรียบอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับไอ้ shop ย่อยของด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ไกลไม่ไกลมากนะฮะโอเคเดี๋ยวผมหาไม้สร้างบ้านทำภารกิจเอาชุบก่อนนะครับ บอกเลยว่าฟาร์มง่ายมากเลยครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าพวกอาวุธหนักเนี่ยจะหาง่ายหรือเปล่านะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะวางเป็นแปลนบ้านที่สำเร็จรูปเลยนะครับแต่ไล่ไม่ต้องมาไล่สร้างอะไรเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปวางประตูเดี๋ยวก็น่าจะได้ภารกิจละ นี่ วางตรงนี้เลยละกัน โอเค วางที่นอน มันก็ดีไปอีกแบบนะครับจะให้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็บางบ้านเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากได้ใหญ่ๆเงี้ยเราก็ แบบว่าแค่หาพื้นที่เรียบๆก็สามารถสร้างได้เลยนะครับ โอเคใส่ไม้เข้าไป ตั้งโคดล็อก โอเค โอเค ตอนนี้ก็สร้างบ้านแล้วนะครับ แล้วผมกับน้องๆก็ว่าจะไปหาพวก แร่พวกไขมันนะครับ เพื่อที่จะเอามาครับ เตาเผานะครับ โอเค ก็คือก็พยายามแยกๆกันไปนะครับ ที่ผมก็จะไปกับน้องเคนะครับ ก็จะอาจจะ หาแถวๆใกล้ๆบ้านก่อนนะครับ ไม่กล้าเดินไปไกลมากนะฮะ ตอนนี้ในเซิร์ฟก็เหมือนว่าเขาก็น่าจะเริ่มมีปืนกันแล้วนะฮะ มาดูกันซิว่าเราจะได้ปืนตอนไหนนะครับ อันนี้ผมก็พยายามฆ่าสัตว์แล้วก็ เอาหาผ้าแล้วก็ไปคราฟน้ำมันนะครับ โอเค เก็บไปก่อนแล้วกัน ผมก็กะว่าจะฟาร์มพวกแร่แล้วก็เก็บทุกอย่างเลยนะครับ ช่วงต้นเกมนี้คือแบบอะไรก็สำคัญไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวก็อาจจะฟาร์มแร่ไปด้วยนะครับ ดูซิว่าได้ โอ้ ได้เยอะอยู่นะ หกสิบสาม เหล็ก โอ้ หกร้อยกว่าเลยนะครับ บอกเลยว่าหาค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ พวกแร่เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อาวุธหนักตอนไหนนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาลงกันหมดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือมีน้องเคกับน้องปอน มาช่วยฟาร์มนะฮะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเข้ามาเล่นกันตอนไหนนะครับ โอเค ล่าสัตว์หาน้ำมันนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาฟาร์มพวกแร่นะครับ บอกเลยว่าได้เยอะมากเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ที่บ้านก็เริ่มมีเตาแล้ว เดี๋ยวจะรีบเอากลับไปเผาเลยนะครับ เผื่อว่าจะได้พวกเรียนพวกระเบิด แล้วก็ถ้าได้ปืนมาก็จะได้คราฟพวกลูกกระสุนนะครับ ครับ บอกเลยว่าตอนนี้บ้านเรารวยเร็วมากเลยนะครับ ว่าเหมือนว่ามันคูณให้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ พวกเซิร์ฟเลือดเนี่ย อันนี้ผมก็คราฟพวกดินปืน แล้วก็พยายามเอาพวกเหล็ก แล้วก็พวกหินมาอัพบ้านมาทำบ้านให้มันแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ้านเราก็เริ่มจะรวยขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือมีแร่เพียบเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไล่อัพให้หมดเลยนะ อัพห้องบิวด้วย ตอนแรกก็ยังเป็นหินอยู่เลยนะฮะ โอเค การพวกมาเลดนะครับ อย่างน้อยจะได้เปลืองระเบิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เขาก็น่าจะมีพวกปืนหนักพวกระเบิดกันแล้วนะฮะ แต่ที่บ้านคือยังไม่มีปืนเลยนะครับ ดูดีมีแต่แร่นะครับ แร่โคตรเยอะเลยนะฮะ โอ้โหเหล็กอย่างเยอะ <laughs> ครับ แล้วตอนนี้ผมก็อัพโต๊ะเป็นโต๊ะระดับกลางอยู่นะครับ เดี๋ยวก็อาจจะต้องเอาไปฟาร์มพวกอะไร แล้วก็เอามาอัพโต๊ะให้เป็นระดับสูงนะครับ เผื่อว่าจะเรียนพวกระเบิดถังนะฮะ โอเค พวกนี้ก็เผาไปเลยนะครับ ครับ ตอนนี้น้องฟ้าก็มาออนแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวน้องฟ้าก็ชวนมาไล่หาฟาร์มถังนะครับ เพื่อที่จะเอามาอัพโต๊ะขั้นสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวไล่ฟาร์มถังกันนะฮะ ว่าจะวิ่งฟาร์มรอบเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเท่าไหร่นะฮะ ครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมากับน้องฟ้าค่อนข้างจะไกลนะครับ แล้วก็เอาของมาย่อยพวกที่แถวๆตรง shop เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเอาอะไรไปอัพโต๊ะนะครับ ครับ ในระหว่างที่ผมวิ่งฟาร์มมานะครับ ก็เหมือนว่าน้องบอกว่ามีคนนะฮะ แล้วน้องก็มีปืนลูกซองที่ได้มาจาก bot ด้วยนะครับ เหมือนว่าเขาจะวิ่งมาชาร์จนะครับ เดี๋ยวหลบกันก่อนนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเป็นตัวล่อให้นะครับ ไม่รู้ว่า โอ้โห มีปืนด้วย โอ้ย มา ไม่รู้ว่าน้องจะยิงโดนหรือเปล่านะฮะ ไอ้น้องก็มีปืนลูกซองที่ได้มาจากบอทนะครับ คงต้องชาร์จนะครับ โดนเป็น โดนอยู่นะครับ แต่ยังไม่ล้มนะฮะ <laughs> เรียบร้อย <laughs> บอกเลยว่าผมเสียปืนลูกซองกระบอกแรกที่ได้มาจากบอทนะครับ แล้วก็พวกแร่พวก component พวกอะไรต่างๆนะครับ โอเค บอกเลยว่าตอนนี้ผมนี่เริ่มจะตาแดงแล้วนะครับ ผมก็เลยเลือกที่ตัดสินใจซื้อปืนแล้วก็ซื้อแปลน red dot มาเรียนนะครับ เหมือนว่าไอ้ร้านนั้นน่ะ ไอ้ร้านคนที่ยิงเราเนี่ยมันขายปืนด้วยนะครับ แล้วก็ขายไอ้แปลน red dot ด้วย ผมก็เลยเอามาเรียน แล้วก็เดี๋ยวจะค้าปืนให้น้องเอาไปยิงนะครับ เผื่อว่าจะเอาไปแก้แค้นมันด้วยนะฮะ โทษฐานที่มันยิงพวกเรานะครับ โอเค ตอนนี้บ้านเราก็มีปืนแล้วนะ ผมก็บอกให้น้องมาเอาปืนไปเล่นนะครับ ครับ หลังจากที่บ้านเรามีปืนแล้วผมกับน้องก็มาวิ่งฟาร์มพวกอะไหล่กันต่อนะครับ เพื่อที่จะเอาอะไหล่ไปเรียนโต๊ะช่างให้เป็นเลเวลขั้นสูงนะครับ คือต้องใช้อะไหล่อยู่ประมาณพันหนึ่งเลย ผมก็กะว่าจะวิ่งฟาร์มกับน้องนะครับ อย่างน้อยน้องก็ให้น้องถือปืนไปนะครับ เพราะว่าผมก็ยิงไม่ค่อยเก่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปวิ่งฟาร์มมันก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่ผมกับน้องไปวิ่งฟาร์มมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัพโต๊ะเป็นระดับสามแล้ว แล้วตอนนี้น้องฟ้าก็กำลังทำบ้านอยู่นะครับ อาจจะทำพวกชั้นกล่องวางของอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค บอกเลยว่าบ้านเรานี่กำลังรวยแล้วนะฮะ แต่ก็ยังต้องหาปืนหนักต่อไปนะครับ ยังมีแค่พวกแร่ดินปืนต่างๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ปืนหนักเลยนะครับ บอกเลยว่าหายากจริงๆครับเซิร์ฟนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ไปยิงสู้เขานี่คือแบบแทบจะมีโอกาสน้อยมากเลยอะ แล้วเหมือนว่ามาสร้างบ้านแถวนี้มันก็ค่อนข้างจะวิ่งห้องบัตรลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้น้องทำบ้านก่อนนะครับ อาจจะออกไปหาฟาร์มต่อนะฮะ อันนี้ก็ให้น้องฟ้าเป็นคนจัดการเลยนะครับ <laughs> ผมทำบ้านไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะคราฟพวก component ต่างๆ แล้วก็เรียบเรียงพวกอุปกรณ์เก็บของอะไรให้มันเป็นที่เป็นทางนะครับ หน้าที่ตกแต่งจัดบ้านก็ให้เป็นหน้าที่ของน้องฟ้าไปนะฮะ โอ้ ตอนนี้บ้านเราก็เริ่มเป็นเหล็กแล้วนะครับ ข้างนอกก็มีเตาอยู่เพียบเลย บอกเลยที่นอนนี่เพียบเลยนะฮะ แต่ว่า on แค่ไม่กี่คนนะครับ โอเค on ไม่ค่อยพร้อมกันครับ ไม่เป็นไรนะฮะ นี่ ให้น้องจัดบ้านไปนะครับ บ้านเราก็เริ่มจะรวยแล้ว แต่ก็ยังต้องหาปืนหนักต่อไปนะฮะ ครับหลังจากที่ออฟไลน์ไปนะครับ น้องๆก็ออฟไลน์ไปหมดแล้ว แล้วพอดีว่าผมเข้ามาพอดีเลยผมเจออีกแล้วเนี่ย เจอคนมา raid บ้านอีกแล้ว ผมต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่แบบมีคนมา raid บ้านตลอดเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เหมือนว่าเขาเจาะมาพวกห้องเตาแล้วนะครับ บอกเลยว่าของในเตานี่โคตรเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเราเผาไว้เต็มทุกเตาเลยนะครับ แล้วก็ออฟไลน์ไปนะฮะ โอเคผม อันนี้ผมก็มาไล่อัพแล้วก็ทำโค้ดล็อกต่างๆไว้นะครับ เนี่ยเหมือนว่าเขาเจาะเรื่อยๆเลย เนี่ยวิ่งวนอยู่ในบ้านนะครับ อันนี้ผมก็ อาจจะทำโค้ดล็อกล็อกพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถหยิบจากด้านนอกได้หรือเปล่า เพราะเหมือนว่ามันเป็นกล่องบั๊กนะฮะ โอเค ไม่รู้ว่าเขามีพวกระเบิดหนักหรือเปล่านะครับ ถ้ามีระเบิดหนักนี่คือแบบอาจจะพังเข้ามาข้างในได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็พยายามไล่อัพอยู่นะฮะ โอเค ใส่โค้ดล็อกไปก่อนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเห็นกล่องมันบั๊กออกไปด้านนอกนะฮะ โอเค เหมือนได้ยินพวกนั้นเขาน่าจะพังที่นอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะ ปลดตัวแล้วก็ไปที่บ้านรองนะครับ แล้วก็อาจจะมาปิดไว้นะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ เพราะผมมีบ้านบ้านแคมป์อยู่นะครับ ที่ทำไว้ตอนที่ทำภารกิจ โอเค ในบ้านนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะ เดี๋ยวเก็บของแล้วก็เดี๋ยวผมปลดตัวไป แล้วก็เพราะถ้าเราออกไปจากด้านหน้าด้านในผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะสวนกลับเข้ามาบ้านเรามาที่บ้านเราหรือเปล่านะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็มาที่บ้านรองละ โอ้ไม้ก็ไม่มีนะ มีอยู่สี่ร้อยเอง โอเค ได้ไม้อยู่นะฮะ ไป ไปอุดบ้านกัน โอ้ยเอามอไซค์มาด้วย น่าจะมากันสองคนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครออนเลยนะครับ น้องก็ไม่ออนกันเลย โอ้ย เหมือนมันเห็นผมเลยอะ อืม เออ โอ้ย โดนเลย ดูมัน ดูมัน โอ้โห เป็นเตียงในบ้านอีก ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่ามันน่าจะยังเจาะเข้ามาไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะออกไปอุดสักหน่อยนะครับ อ่า อ๋อ ห้องนี้เข้ามาไม่ได้นะ เฮ้ย โอ้ย อยู่ตรงนี้เอง ปิดประตูก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็มาเกิดอีกเตียงนึงนะครับ เพราะว่ารอครูดาวค่อนข้างจะนานเลย ต้องหาไม้ก่อนนะ เพราะว่าไม้ไม่มีนะครับ กะว่าจะเอาไม้ไปอุดรูหน่อยนะครับ โอ้ย มันเห็นแล้ว เรียบร้อย ครับเหมือนว่าพวกมันน่าจะกำลังจะไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงขี่รถแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเตรียมพวกของอะไรแล้วก็ไปซ่อมบ้านก่อนนะฮะ เฮ้ย โอเครับเลยอัพเลยให้ประตูไว้เลย ไม่ไม่รู้ว่ามันน่าจะไม่มีระเบิดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ เหมือนว่ามันน่าจะขับรถไปกันแล้วอะ น่าจะไม่มีระเบิดหนักนะครับ เหมือนว่าเขาเจาะพวกกำแพงหินประตูหินเข้ามานะฮะ โอเค วางผนังไป น่าจะไปกันแล้วนะฮะ ซ้อมบ้านไปนะครับ ดีว่าไม่ได้วางของอะไรไว้ด้านนอกเยอะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกแร่นะครับ พวกแร่ก็ค่อนข้างจะหาง่ายอยู่นะครับ โอเค แต่เสียดายอยู่เหมือนกันนะ แร่เต็มเตาเลยที่เผาไว้อะ เพราะว่าก่อนอัพไลน์นี่คือแบบฟาร์มไว้เต็มแล้วก็เผาไว้เต็มทุกเตาเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าได้พวก กำมะถันพวกอะไรไปน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค วางไม่ได้ คือตอนนี้ก็ไม่มีใครออนเลยนะครับ มีผมออนแล้วผมเข้ามาเจอตอนบ้านโดนเลทตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะ อี พี ไหนนะครับ โอเค แล้วเราก็กันไม่ค่อยจะเป็นด้วยนะครับ ดูดิ เกลี้ยงเตาะเลยนะครับ ทุกเตา เอาไปหมดเลย <laughs> โอ้โห ไม่เหลือเอาไว้ให้เลยอ่ะ เอาไปเกลี้ยงเลยนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรนะในกล่องก็ <laughs> ว่างเปล่า ดีว่าเราเอาพวกของพวกอาวุธพวกอะไรต่างๆเอาไว้ด้านในบ้านนะครับ โต๊ะช่างก็เอาไว้ในด้านในบ้านด้วย ไม่งั้นนี่คือโอ้ไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เรียนพวกระเบิดถังไปแล้วนะครับ แล้วก็กะว่าจะเอาแร่แล้วก็มาคราฟระเบิดถังแล้วก็ใส่เซฟไว้นะครับ แล้วก็กะว่าจะไปหาบ้านหินเลดนะครับ คือบ้านหินก็น่าจะใช้พวกระเบิดถังก็น่าจะพอนะครับ ประตูประตูหินก็จะใช้พวกระเบิดถังประมาณสามลูกนะฮะ โอเค เราก็คราฟไปเลยนะครับ สิบกว่าลูกเลย แร่ที่บ้านก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ปืนหนักก็ยังไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเอาจากตรงไหนมาได้บ้างนะฮะ ครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งกะว่าจะหาฟาร์มพวกบ้านหินนะครับ ก็คือเอาระเบิดไว้ในเซฟอยู่นะฮะ เหมือนข้างหน้านี้ก็จะมีบ้านหินเดี๋ยวไปดูซิว่าเป็นประตูเหล็กหรือเปล่านะ เอ้ย เหมือนจะมีคนนะ อืม หืม อ้าว ประตูเขาไม่มีอ่ะ เดี๋ยวระเบิดเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย มา เอือ <laughs> โอ้ยโดนระเบิดเราตายนะครับ ไม่รู้ว่าเขามามา raid หรือเปล่านะฮะ ดีว่าเราแปะด้านด้านนอกไว้ด้วยนะ เพราะว่าเหมือนว่าเขาน่าจะโดนระเบิดลูกด้านนอกตายนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าเขามา raid หรือยังไงนะฮะไอคนนี้ หรือเขาเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ดูซิว่าจะมีของหรือเปล่านะฮะ ไปไหน โหมีฟาร์มาสด้วย ลูกซองเศษกระดูก เฮ้ยเหมือนมีรอยเท้า <laughs> ไปก่อนดีกว่าผมว่า อย่างน้อยเราก็ได้ปืนมาแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่านะ ดูดิ เสียระเบิดไปสองลูกแล้วได้ฟาร์มัสมาด้วย โอเค ผมว่าผมไปก่อนดีกว่านะครับ ถ้าไปยิงนี่อาจจะสู้ไม่ไหวนะฮะ เราใช้เกียร์เลยครับ ใช้ระเบิดแปะเลย โอเค กลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ เอาของไปเก็บก่อน แล้วก็อาจจะไปวิ่งหาบ้านหินต่อนะครับ ถ้ามันไม่ตามมาแล้วเนี่ย <laughs> โชคดีแล้วได้ปืนฟาร์มัสมาเลย ครับเหมือนด้านหน้าเราเจอบ้านหินอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่าผมวิ่งโคตรไกลนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะฮะ เพราะว่าตอนที่ผมตายตอนที่ผมไปเนี่ย คือผมปลดตัวไปแล้วก็ไปซุ่มเกิดเอานะครับ บอกเลยว่าอย่างไกลเลยนะครับ คือตอนนี้ก็เห็นเจอบ้านหินอยู่นะครับ แล้ว น้องเอิร์ธก็วิ่งฟาร์มมาทางนี้พอดีนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า มีพวกเตาพวกอะไรหรือเปล่านะฮะ บ้านหลังนี้ ดูเหมือนจะมีบันไดแปะอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าโดน raid ไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยด้านบน ไม่รู้ใครเอาบันไดมาแปะไว้นะฮะ อ๋อ เหมือนจะโดนเจาะไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่แตกนะฮะ อันนี้น้องเอิร์ธก็วิ่งมาแล้ว ผมว่าเดี๋ยวผมจะ raid บ้านหลังนี้ดีกว่า เดี๋ยวดูซิว่า ไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่านะ แต่ก็คือระเบิดเราก็ยังพอมีอยู่นะครับ แล้วก็คือที่จากที่ผมวิ่งมาเนี่ย คือแบบเจอแต่บ้านเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าแร่มันค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ ถ้าหากว่าเรามีแค่ระเบิดถังนี้ก็อาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้เจอพวกบ้านหินก็ต้องเอาไว้ก่อนนะฮะ เผื่อว่าไปลุ้นกันนะครับ ว่าเผื่อจะมีปืนหนักลงเหลือหรือไม่ก็ได้แร่มาก็ยังดีนะครับ โอเค ครับ แล้วตอนนี้ก็น้องเอิร์ธก็ warp ไปเอาระเบิดถังใส่ safe มานะครับ โอเค เราก็จะ raid จาก ด้านข้างไปเลยนะครับ น่าจะมีบิวแถวนี้นะฮะ โอเค raid ผนังไปเลยนะครับ น่าจะใช้อยู่หลายลูกอยู่เหมือนกันนะฮะ น่าจะใช้ประมาณสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หน่อยนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่านะ โอ้เจอบิวพอดีเลย แปะเลยดีกว่าครับ <laughs> โอเค น้องก็ไปดูของในเตากันนะฮะ ไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่านะ โอ้มีสองเตียงด้วยน่าจะเล่นกันหลายคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ โอเคเดี๋ยววางบิวแล้วก็รื้อแล้วกันนะครับ น่าจะของไม่ค่อยเยอะนะครับเหมือนว่าไม่มีพวกกล่องอาวุธเลยส่วนมากก็จะเป็นพวกแร่นะฮะ โอเคนี่ในห้องก็ไม่มีกล่องอาวุธเลยอะ ไปไปหาฟาร์มกันต่อนะครับ คือส่วนมากแล้วเขาก็จะทำเป็นพวก อัพเป็นเหล็กกันแล้วนะครับเพราะแร่มันค่อนข้างจะหาง่ายอยู่นะฮะ ครับหลังจากที่เอาของไปเก็บผมก็มาวิ่งหาบ้านหินนะครับเหมือนว่าจะมีอยู่หลายบ้านอยู่นะครับแต่ก็เหมือนว่ามันหินแค่รอบนอกนะครับพอเดี๋ยวลองส่องเข้าไปนะครับข้างในเขาก็อัพเป็นเหล็กหมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็อีกหลังหนึ่งนะครับหลังใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าด้านในจะอัพเป็นเหล็กหรือยังนะครับ น่าจะเป็นเหล็กหมดแล้วมาแนวเดียวกันเลย บอกเลยว่าถ้าไม่มีพวกระเบิดหนักพวก ซี โฟร์ พวกไดนาไมต์นี่คือแบบโหยากเลยนะฮะแล้วที่แคนไม่ค่อยมีใครวิ่งฟาร์มห้องบัตรนะครับคนฟาร์มค่อนข้างจะน้อยนะส่วนมากแล้วก็จะฟาร์มแร่กันอย่างเดียวเลยครับตอนนี้เราไม่มีปืนหนักแล้วก็ไม่มีระเบิดหนักเลยครับก็เลยเล่นยากหน่อยนะครับ โอเคน่าจะหา raid ยากแล้วครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้น้องเคก็เจอบ้านหินอยู่หลังนึงครับเดี๋ยวจะลองไปดูซิครับว่าจะมีของหรือเปล่านะฮะ มา อันนี้ก็เป็นบ้านหินเล็กๆนะน่าจะเป็นบ้านเพิ่งมาสร้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ดูจากทรงแล้วเขาว่าโอ้เขาเผาแร่ไว้อยู่นะ แต่แร่คือแบบมันหาง่ายนะครับเซิร์ฟนี้ อยากได้พวกอาวุธหนักมากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเอาไปเผาให้แล้วกันนะครับ กล่องอาวุธว่างเปล่า <laughs> มีแต่ขยะนะครับ ผมไม่ได้ใส่โค้ดล็อกตู้บิวด้วย โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มี airdrop มาตกนะครับคือบอกเลยว่ายากนะครับเล่นยากมากเลยแล้วไม่มีหน้ากากด้วยกะว่าจะมาเล่นกันชิวๆนะมาวิ่งเล่นดู โอเคใช้กลเบาแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูว่าไม่รู้ว่าจะมีคนมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลองมาวิ่งเล่นดูโอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะมีคนอยู่นะฮะ คือสู้สู้ลำบากนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็ใช้พวกปืนหนักกันแล้วเรายังมีแค่กลเบานะฮะ ไปไปมั่วๆตัวๆแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยิงใครหรือเปล่านะฮะปืน ปืนก็เป็นกลเบานะครับ ประเด็นคือหน้ากากก็ไม่มีจะเข้าไปยังไงนะนี่ <laughs> โอเค ใส่ชุดหนังนะฮะ ผมว่าเดี๋ยววิ่งอยู่รอบนอกแล้วกันครับ เพราะว่าเข้าไปเราจะตายหน้ากากไม่มีเอานะฮะ จะกลายตายพวกสารพิษเอานะครับ โอเค นี่อาจจะสร้างล้อดักแถวๆนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ย เหมือนมีคนหรือตัวอะไรเนี่ย อยู่ด้านหน้า น่าจะคนหรือเปล่ามานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ย น่าจะคน หน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ย มีรถมาด้วย โอ้โห กระสุนฟ้าด้วย น่าจะปืนพวก เอ็ม โฟร์ หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โดนฆ่าเฉยเลยอะ เสียดายนะครับ ไม่รู้ไอ้คนนั้นมันมานั่งทำอะไรนะครับ น่าจะมีปืนหนักด้วยนะ เพราะว่าใช้พวกกระสุนกระสุนฟ้าครับ น่าจะเป็นพวก เอ็ม โฟร์ หรือไม่ก็ คิว บี นะครับ โอ้เสียดายมีพวกมาแจมนะครับ มีรถมาจบเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้บ้านเรานี่ดินปืนเยอะมากเลยนะครับ แล้วผมก็ไปวิ่งห้องบัตรนะครับ แต่ก็มีแค่บัตรเขียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้พวกระเบิดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพวกระเบิดหนักๆเนี่ยจะอยู่พวกห้องม่วงหรือไม่ก็ห้องฟ้านะครับ โอ้โหดูดิ ดูดินปืนแล้วโคตรเยอะเลยครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ครับได้แค่ระเบิดถังเองนะฮะ มาผมก็มาอีกรอบหนึ่งครับ ดูซิว่าจะมีพวกการ์ดฟ้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบ้านเรามีแค่การ์ดเขียวเองนะฮะ โอ้ยกล่องไม่มีก็ไม่มีกล่องอาวุธเลยอะ การ์ดฟ้าก็ไม่น่าจะมีนะฮะ ดูทรงละมีแต่ขยะนะครับ บอกเลยว่าเหมือนว่ามันเป็นเซิร์ฟเลือดนะครับ คนก็ค่อนข้างจะขยันฟาร์มนะครับ แล้วที่คนน้องๆใน clan ก็ส่วนมากจะฟาร์มแต่แรกนะครับ แล้วก็ on ไม่ค่อยตรงกันนะครับ ยังขาดคนวิ่งห้องบัตรอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะมาเล่นด้วยก็ขอเข้า clan มาได้เลยนะครับ ก็คือทักเพจ Facebook ทางเพจมาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะครับ อยากได้คนที่ขยันฟาร์มนะครับ เพราะว่าบางทีผมทำงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็อาจจะเข้ามาบ่อยๆ แต่ก็อาจจะอยู่ได้ไม่ค่อยนานอะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้เพื่อนๆมาเล่นด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันเฝ้าบ้านนะครับ โอเค น่าจะไม่มีแล้วครับ part นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม